ทุกท่านครับ คือ คนที่อยากจะเป็นเถ้าแก่ตัวเองเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ไม่ว่าจะทำอาชีพใดยังไงก็ต้องมีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ แม้แต่อุตสาหกรรมอาหารเรื่องการเกษตรเรื่อง อุตสาหกรรม ที่ต้องใช้เทคโนโลยีสูง พวกนี้ล้วนต้องใช้ เครื่องมือที่มีความแม่นยำสูงทั้งสิ้น นะครับ ซึ่งเครื่องจักรวันนี้ก็มีมีราคาค่อนข้างแพงแต่เป็นเครื่องจักรในวงการอุตสาหกรรมอันนี้เราต้องต้องระมัดระวังนะครับในการลงทุน โดยเฉพาะเครื่องจักรที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับค่อนข้างมีความ แม่นยำสูงแล้วก็ราคาก็แพงด้วยฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะซื้อเครื่องจักรใดยังไงเนี่ยเจ้าของเนี่ยควรที่จะต้องรู้เรื่องเองด้วย ไม่เช่นนั้นเนี่ยราคาซ่อมบำรุงค่อนข้างที่จะแพงมากถ้าหมดระยะเวลารับประกันไปแล้วเนี่ยอย่างเช่นพวกซอฟต์แวร์เหล่านี้เนี่ยเราเราเองก็ต้องใช้บริการภายนอกหรือผู้ขายเครื่องจักรทั้งสิ้นฉะนั้นเนี่ยเราเองต้องมีความรู้เครื่องจักรเหล่านั้นด้วยตัวเองด้วยเป็นส่วนหนึ่งไม่เช่นนั้นแพงมากอย่างเช่นวันนี้อย่างเช่นเครื่องเจียราบของเราเนี่ย อันนี้เราหาสาเหตุไม่เจอไม่รู้ว่าเสียด้วยสาเหตุใดอย่างไร ซึ่งทำให้ เครื่องมันรวนไปหมด แล้วก็ทำให้เครื่องอืดไปด้วย เราใช้ระยะเวลายาวนานกว่าจะหาสาเหตุเจออันนี้ถ้าเรา ไม่สามารถซ่อมบำรุงเองได้เนี่ยต้องค่อนข้างที่จะต้องใช้ช่างจากภายนอกมาซ่อมให้เราก็ราคาก็จะแพงด้วย ดีวันนี้เราหาสาเหตุได้พบแล้วก็สามารถ อย่างพวกเครื่องจักรเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องจักรที่ ค่อนข้างที่จะใช้เทคโนโลยีสูงครับ เป็นเครื่องจักรที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมเป็นเครื่องส่วนที่มีความแม่นยำมากฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลบำรุงรักษาตลอดเวลาไม่เช่นนั้นเนี่ย ต้นทุนกำไรที่เราได้แต่ละเดือนก็จะจมอยู่กับงานซ่อมบำรุงทั้งหมดงั้นก็ต้องฝากผู้ผู้ที่จะลงทุนต้องคิดให้ดีว่าเรามีความขาดเรื่องอะไรยังไงแม้แต่อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเราเองก็ต้องหา อย่างเช่นพวกเครื่องจักรที่ใช้สแตนเลสที่ไม่มีสนิมหรือเครื่องจักรกลด้านการเกษตรเราก็ต้องเลือกยี่ห้อแบรนด์ที่เรา ใช้แล้วมีประสิทธิภาพมีสมรรถนะสูงแล้วก็สามารถที่จะซ่อมเองได้ในเบื้องต้นด้วยนะครับนี่ก็เรา ต้องค่อนข้างระมัดระวังพิจารณาให้ถี่ถ้วนเพราะว่าเพราะว่า เวลาเราลงทุนไปแล้วไม่ใช่ว่าเรื่องเล่นๆเพราะว่าลงทุนไปแล้วถ้าเกิดลงทุนพลาด กำไรกำไรก็จะไม่มีเลยก็ทำให้เราสูญเสีย กำลังทรัพย์ที่เราสะสมมาโดยเปล่าประโยชน์นะอันนี้ก็ฝากเรื่อง machining หรืออุปกรณ์เครื่องจักรในการลงทุนด้วยนะครับ ก็ ฝากติดตามในตอนต่อไปนะครับ